มาแล้วมาแล้วจ้า เพื่อนๆสวัสดีจ้ะ วันนี้ก็จะยำหมูยอเพื่อนๆ ดึกหน่อยวันนี้ มาทานหมยำหมูยอด้วยกันนะจ๊ะ ทำหมูยอใส่กุ้งด้วย นาวเปลือกแข็งแข็งแต่หอมหอม หอมดีจังเลยมะนาว มะนาวสดๆ วันนี้ทานยำจ้ะ ใส่ลูกให้ เขียวดีจังเลย หอมหอม ก็มีรสดี มีรสดี มีน้ำตาล มีพริก นี่ เครื่องก็มีหอม หอมหัวใหญ่ นี่หมูยอกุ้ง เห็นไหม นะจ๊ะ หมูยอเมืองไทยนะเนี่ย แท่งยาวๆอ่ะ จะอร่อยหรือเปล่าไม่รู้เห็นเขาบอกว่าจะ อร่อยอ่ะ ตามใจชอบแล้วแต่ใครชอบเผ็ดๆก็ นี่ มีหอม มีผักชี กุ้ยช่าย นี่ใส่ลงไปเลย ใส่ผักเยอะๆ สมุนไพรเยอะๆ ใครชอบเผ็ดก็ใส่พริกเยอะๆนี่มะเขือเทศ นะจ๊ะ ถ้าหมูยอใครก็ยำได้ ทำไปล้างไปเพื่อนๆเลย ทำไปล้างไปเช็ดไปพี่ตู่ไม่ชอบในครัวเลอะ ทำไปก็เช็ดไป ใส่มะเขือเทศมะเขือเทศ นี่ สีสัน แต่มันก็อร่อยด้วย อือหือ เดี๋ยวต้องชิมก่อน พริก ชิมก่อนว่ามันจะเป็นยังไง อือ เผ็ด ปาก โอ้ย พริก พี่ก็เอาพริกมาให้จากอุดร โอ้ เผ็ด นี่มีกุ้ง เป็นไง ยำ กุ้งโอ้ย อืม อืม แซ่บ ต้องใส่ไอ้ต้น ต้นโอ๋ต้นต้นกุ้ยช่ายด้วยนะเพื่อนๆมันจะอร่อย อืม ใส่สมุนไพรเยอะๆมา กุ้งอร่อย อืม แค่นี้ก็ สำเร็จแล้วจ้า ผัก ดูก็ ผักชีแหละ ผักชีลาว นี่ ต้นใหญ่ๆเนี่ยอวบๆ แอม ต้นใหญ่ดีจังเลยเนี่ย นี่แหละ ผักแล้วก็กินมันเข้าไป ไปละหิวดึกแล้วเนี่ย โอเคจ้ะ แค่นี้ก็สำเร็จแล้วจ้าเพื่อนๆจ้า นี่ยำหมูยอจ้า ยำหมูยอกับกุ้ง ใส่กุ้งนิดหน่อย กะหล่ำแอม ผักชีลาวอร่อยอร่อย นะจ๊ะ มาแซ่บด้วยกันจ้ามาอร่อยด้วยกันจ้า บายบาย ช่วยชมคลิปพี่ตู่ด้วยนะจ๊ะช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยที่คนยังติดตาม พี่ตู่อยู่ขอบพระคุณมากๆจ้า บาย